โลกอีกใบกับหัวใจของผมนะครับ ที่ให้โอกาสพวกเราทุกคนเลยชาวบ้านสิงห์ ไป อยากขอบคุณแอดมินทุกคน ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่มาในงานวันนี้ แล้วก็ขอบคุณทางหน้าจอทุกคนเลยนะครับ มันเป็นคำพูดมากมายหลายอย่างที่มันอยู่ในหัวใจ ขอพูดถึงป้ายนั้น เป็นป้ายแรกที่ไปได้เป็นตัวใหญ่มากๆ เป็นป้ายแรกที่อยู่ตรงเขาใหญ่ ไปไม่เคยคิดว่าจะมีป้ายใหญ่ไปก็บอกพี่ๆทุกคนข้างหลังเหมือนกันว่า ป้ายมาดูสิ ป้ายเรามันกินข้าวแล้วมันตัวใหญ่แล้วนะ ไอ้ว่าโอ้พี่ ขอบคุณมากๆนะ แล้วไม่ว่าจะไปไหนพี่เขาถ้ามีโอกาสไปพี่เขาก็แบกป้ายไปเพื่อให้กำลังใจเราเสมอ ทุกๆป้ายเหมือนกันไปป้ายเล็กป้ายใหญ่ มันเป็นกำลังใจที่ส่งให้กัน แล้วทุกๆคนเวลาไปหน้าเวทีมันเป็นกำลังใจที่ สื่อสารถึงกันได้เสมอ ไม่ว่าเราอาจจะไม่ได้พูดอะไรกันมากมาย แต่มันสัมผัสได้ด้วยหัวใจ เพราะว่าทุกคนตั้งใจรักเราอย่างดี ใช้หัวใจรักเราอย่างดี ไม่ว่าวันนี้จะมีอะไรหรือไม่มีอะไรวันหนึ่งทุกคนที่อยู่ตรงนี้เป็นคนธรรมดา ที่ไม่ได้มายืนบนเวที ทุกคนก็ยังคงรักเราเสมอ เพราะว่าเราเติบโตกันมาด้วยความรัก มิตรภาพอ่ะ กลุ่มแต่ละกลุ่ม ทุกคนบ้านแต่ละหลัง มันเติบโตมาด้วยกัน เติบโตด้วยความรัก ไม่ได้รักแค่เราบ้านสิงห์ทุกคนก็รักกัน ขอบคุณ meeting วันนี้อบอุ่นมากๆ ขอบคุณทุกคนที่มาหากัน มาชาร์จพลังให้กัน ขอบคุณทุกๆการเดินทางที่คอย support พวกเราชาวบ้านสิงห์เสมอมาเลยนะครับ ทุกคนขอบคุณจากหัวใจครับ
ขอบคุณครับ ไม่ขอบคุณก่อนไง โอ้บอกคำเดียวกับคิดเลยเนาะ ขอบคุณครับพอแล้วพอแล้ว ขอบคุณครับขอบคุณ meeting บ้านเต้าปายในวันนี้มากๆขอบคุณ แอดมินทุกๆท่านนะครับขอบคุณครับแอดมินทุกๆท่านแล้วก็ขอบคุณลูกบ้านทุกคนแล้วก็ ขอบคุณพี่ๆ FC ที่นั่งอยู่หน้าเวทีตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นบ้านไหนบ้านไหนที่มารวมกันอยู่แล้วก็รวมถึงบ้านเต้าปายด้วยขอบคุณกำลังใจดีๆที่นอกจาก จะรักปายแล้ว ก็ยังรักนุกด้วยอย่างที่ปายพูดตลอดแล้วนุกพูดตลอด <laughs> ถ้ารักปายเอานุกไปด้วยรักนุกเอาปายไปด้วย ผมว่าได้บอกจบ ทุกคนก็ทำแบบนั้นจริงๆรักปายก็รักนุกด้วยขอบคุณจริงๆขอบคุณพี่ๆมากๆที่รักนุก ให้โอกาสนุกทุกๆอย่าง ขอบคุณจริงๆครับขอบคุณกำลังใจ
รักนุกรักไปเอา FC ไปด้วย
นะครับ ครับรักนุกรักปายก็อย่าลืมเอา FC ไปด้วยนะครับ ครับตื่นเต้น บอกไลฟ์ ไม่รู้ว่าจะพูดอะไรก็ขอบคุณความรักครั้งนี้ที่มอบให้กับน้องชายคนนี้อีกหนึ่งคนครับขอบคุณครับ